เมื่อเราเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน ดาวเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามที่สุดในระบบสุริยะ คงหนีไม่พ้น ดาวพฤหัสบดี พี่ใหญ่แห่งจักรวาลที่หมุนวนอย่างสง่างาม ด้วยมวลที่ใหญ่กว่าดาวเคราะห์อื่น ๆ ทั้งหมดรวมกันกว่า สองจุดห้า เท่า และมีขนาดที่ใหญ่กว่าโลกถึง สิบเอ็ด เท่า ทำให้ดาวพฤหัสบดีไม่ใช่เพียงแค่จุดสว่างบนฟ้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ พลังอำนาจ และการขยายตัวอย่างไร้ขีดจำกัด พลังงานมหาศาลนี้เองที่ทำให้มันถูกผนวกเข้าเป็นส่วนสำคัญที่สุด ส่วนหนึ่งในศาสตร์แห่งการพยากรณ์ หรือโหราศาสตร์ ทั้งในซีกโลกตะวันตกและตะวันออก และถูกยกย่องในฐานะเทพเจ้าแห่งคุณธรรม และดาวศุภเคราะห์ที่ให้คุณสูงสุด ในโหราศาสตร์ทุกแขนง ดาวพฤหัสบดี หรือที่เรียกกันในโหราศาสตร์ไทยว่า ดาวห้านั้น มีบทบาทที่โดดเด่นและทรงอิทธิพลเหนือกว่าดาวเคราะห์อื่น ๆ หลายดวง หากเปรียบกับคณะรัฐมนตรีในดวงชะตา ดาวพฤหัสบดีก็คือประธานศุภเคราะห์ เป็นดั่งครูบาอาจารย์ ผู้พิพากษา หรือนักบวชผู้ทรงศีล ที่เปี่ยมไปด้วยสติปัญญา ความเมตตา และความยุติธรรม มันเป็นตัวแทนของพลังงานที่ช่วยขยาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ความมั่งคั่ง โชคลาภ หรือแม้กระทั่งปัญหาและอุปสรรค หากดาวพฤหัสบดีสถิตในตำแหน่งที่ดีในพื้นดวงชะตา ชีวิตเจ้าชะตาก็มักจะเต็มไปด้วยโอกาสที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีความก้าวหน้าทางการศึกษาและอาชีพการงานที่เป็นหลักเป็นฐานมั่นคง แต่ความหมายของดาวพฤหัสบดีนั้น ลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าแค่คำว่า ดาวแห่งความโชคดี เพราะแท้จริงแล้ว โชคลาภที่ดาวพฤหัสบดีมอบให้นั้น มักจะเชื่อมโยงกับคุณธรรมและปัญญาเป็นหลัก โบราณอาจารย์จึงสอนว่า หากอยากให้ดาวพฤหัสบดีส่งเสริม โชคลาภที่ได้มาต้องเป็นไปโดยชอบธรรม ไม่ได้มาจากการคดโกงหรือเบียดเบียนผู้อื่น พลังงานของดาวดวงนี้จึงผลักดันให้คนเราใฝ่ฟ้าความรู้ที่สูงขึ้น แสวงหาความจริงทางปรัชญาและศาสนา และประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ปัญญาบริสุทธิ์ตามหลักโหราศาสตร์นั้น จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิต ในสารคดีเรื่องนี้ เราจะพาผู้ชมไปสำรวจว่า ดาวพฤหัสบดี ซึ่งโคจรช้าๆผ่านแต่ละราศีประมาณหนึ่งปีต่อครั้ง และสร้างปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีย้าย อันเป็นที่กล่าวขานนั้น ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนใน สิบสอง ราศีอย่างไรบ้าง เราจะเจาะลึกไปถึงตำนานความเชื่อที่ถักทอเรื่องราวของเทพเจ้า แห่งสวรรค์เข้ากับดวงดาวบนท้องฟ้า พร้อมทั้งวิเคราะห์ความหมายที่หลากหลาย เมื่อดาวแห่งความดีงามนี้ ไปสถิตในตำแหน่งต่างๆ ในแผนที่ชีวิต เพื่อไขปริศนาว่า เราจะใช้พลังงานอันยิ่งใหญ่ของดาวพฤหัสบดีได้อย่างไร เพื่อนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ความสุข และการเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เพราะการเข้าใจดาวพฤหัสบดี ก็คือการเข้าใจกฎแห่งการเติบโตของชีวิตนั่นเอง
ที่มาและตำนาน ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีในแผนที่ชีวิต เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจถึงรากฐานทางตำนานปรัมปรา ซึ่งเป็นที่มาของความหมายอันยิ่งใหญ่ของดาวดวงนี้ ในวัฒนธรรมทั่วโลก ดาวพฤหัสบดีไม่ได้เป็นเพียงแค่ก้อนแก๊สยักษ์ใหญ่บนท้องฟ้า แต่เป็นตัวแทนของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือทุกสิ่ง หนึ่ง ดาวพฤหัสบดีในโหราศาสตร์สากล เทพเจ้า Jupiter หรือซุส ในโลกตะวันตก ความหมายของดาวพฤหัสบดีนั้นเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับเทพเจ้า Jupiter ของโรมัน หรือที่ชาวกรีกรู้จักกันในนามซุส Jupiter คือประมุขแห่งเทพเจ้า ผู้ทรงอำนาจสูงสุดบนภูเขาโอลิมปัส มีสัญลักษณ์เป็นสายฟ้า เขาเป็นผู้ปกครองท้องฟ้าและเป็นผู้รักษากฎหมายและความยุติธรรม ด้วยเหตุนี้เอง ดาวพฤหัสบดีในโหราศาสตร์สากลจึงเป็นตัวแทนของอำนาจสูงสุด ความยุติธรรม ความสูงส่งและการขยายตัว โดยธรรมชาติ Jupiter ไม่มีขอบเขต และต้องการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มันจึงนำมาซึ่งโอกาสครั้งใหญ่ ความร่ำรวยที่เกินคาด และความสำเร็จในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรม ศาสนา และกฎหมาย การโคจรของดาวพฤหัสบดีจึงเปรียบเสมือนการมาเยือนของกษัตริย์ผู้ใจบุญ ที่มอบพรและขจัดความโชคร้ายต่างๆ ออกไปจากชีวิต สอง ดาวพฤหัสบดีในโหราศาสตร์ไทย หรือภารตะ พระพฤหัสบดีครูผู้ทรงปัญญา ในทางโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์ภารตะ อินเดีย ดาวพฤหัสบดีถูกเรียกว่าพระพฤหัสบดีหรือพฤหัส ซึ่งมีกำเนิดที่อ้างอิงจากคัมภีร์ทางศาสนาและไสยศาสตร์โบราณ ตามตำนานของไทยโบราณเชื่อกันว่า พระอิศวรหรือพระศิวะ ได้ทรงร่ายพระเวทให้ฤาษีสิบเก้าตนมาป่นเป็นธุลี จากนั้นห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์หรือสีเหลืองหรือส้ม แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงบังเกิดเป็นเทพเจ้าที่มีกายสีแก้วไพฑูรย์และทรงกวางทองเป็นพาหนะ เนื่องจากกำเนิดมาจากฤาษีสิบเก้าตน พลังของพระพฤหัสบดีจึงถูกกำหนดให้มีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข สิบเก้า ตัวเลขนี้จึงถูกใช้ในการทำนาย และเป็นจำนวนจบในการสวดบูชาคาถาสำคัญอย่าง พระสัมสัม วิ สะ เท พะ แก่นแท้ของตำนานนี้คือการเน้นย้ำว่าพระพฤหัสบดี คือครูบาอาจารย์ นักปราชญ์และผู้ทรงศีลที่เปี่ยมไปด้วยความรู้ ความเมตตาและความรู้แจ้งทางจิตวิญญาณ ดาวพฤหัสบดีจึงไม่ได้เป็นแค่ดาวแห่งโชคลาภทางการเงิน แต่เป็นโชคลาภทางปัญญา ที่ผลักดันให้คนเราแสวงหาความจริงและความดีงามในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น Jupiter หรือพระพฤหัสบดี รากฐานของดาวดวงนี้จึงสื่อถึงพลังงานของสติปัญญา ความเมตตา และความจริงที่คอยนำทางและอุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตของผู้ที่ปฏิบัติตนอยู่ในทำนองคลองธรรม เสมอมา
ลักษณะและอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีในโหราศาสตร์ ในโหราศาสตร์ทุกแขนง ดาวพฤหัสบดี หรือดาวห้า เป็นดาวเคราะห์ที่มีพลังงานโดดเด่น และเป็นที่รักที่สุด เนื่องจากเป็นพลังงานที่นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง และความเข้าใจเชิงลึกในชีวิต หากไม่มีอิทธิพลของดาวพฤหัส การเติบโตและการขยายตัวของชีวิตจะเกิดขึ้นได้ยาก ดาวพฤหัสบดีจึงถูกจัดให้เป็นดาวศุภเคราะห์ที่ให้คุณอย่างสูง หนึ่ง ธรรมชาติและคุณลักษณะหลักของดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีมีคุณลักษณะพื้นฐานคือ เป็นธาตุดิน ซึ่งสื่อถึงความมั่นคง หนักแน่น มีหลักการ และความเป็นปึกแผ่น เป็นดาวที่มีเพศชาย สุภาพ สะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ การให้คำแนะนำ และการเป็นผู้นำทางที่ดี สีประจำดาวคือ สีเหลือง สีส้ม สีอิฐ และอัญมณีที่เกี่ยวข้องคือ บุษราคัม ความหมายหลักของดาวพฤหัสบดีคือ คุณธรรม ปัญญา ความยุติธรรม ศีลธรรม โชคลาภ ความมั่งคั่ง การขยายตัว และการเติบโต บุคคลที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนี้โดยตรง จึงเป็นผู้ที่มีบทบาทในการให้ความรู้และยึดมั่นในกฎหมาย ได้แก่ ครู อาจารย์ พระสงฆ์ นักกฎหมาย ผู้พิพากษา นักวิชาการ หรือผู้ให้คำปรึกษาต่างๆ สถานที่ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ได้แก่ ศาสนสถาน วัด โบสถ์ โรงเรียน มหาวิทยาลัย ศาล และห้องสมุด ส่วนอวัยวะที่เกี่ยวข้องคือ ตับ ไขมัน สะโพก และเส้นเอ็น ซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการย่อยอาหาร และการขยายใหญ่ของร่างกาย พลังงานหลักของดาวพฤหัสบดีคือ การขยายสิ่งใดก็ตามที่มันสถิตอยู่หรือส่งกระแสถึง จึงนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง แต่ในทางกลับกัน หากอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแอ หรือทำมุมร้ายกับดาวบาปพักเคราะห์ การขยายตัวนั้นก็อาจกลายเป็น การขยายปัญหาหรือความอ้วนเกินพอดีได้เช่นกัน ดังนั้นการใช้พลังงานของพฤหัสจึงต้องมาพร้อมกับสติปัญญาเสมอ สอง การโคจรและการเปลี่ยนราศีของดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีใช้เวลาโคจรผ่านแต่ละราศีประมาณ หนึ่ง ปี และใช้เวลาประมาณ สิบสอง ปี ในการโคจรครบรอบ สิบสอง ราศีในจักรราศี การเคลื่อนที่ที่แน่นอนและค่อนข้างช้านี้ จึงทำให้การย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี เป็นเหตุการณ์สำคัญที่นักโหราศาสตร์ทั่วโลกจับตาดู เพราะมันส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของทุกราศี การที่ดาวพฤหัสย้ายหมายถึง การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ราศีใหม่ ซึ่งนำมาซึ่งกระแสโชคลาภใหม่ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับราศีนั้น เช่น เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีที่หมายถึงการเงิน ก็จะส่งผลให้เกิดการขยายตัวทางการเงิน หรือเมื่อย้ายเข้าราศีที่หมายถึงการงาน ก็จะเกิดการก้าวหน้า เลื่อนตำแหน่ง หรือขยายกิจการ โหราจารย์มักเน้นย้ำว่าช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสโคจรให้คุณนั้น เป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาควรใช้สติปัญญา และยึดมั่นในความซื่อสัตย์เพื่อรับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เพราะพลังงานของพฤหัสจะไม่สนับสนุนการกระทำที่ผิดศีลธรรม สาม ตำแหน่งมาตรฐานที่ให้คุณสูงสุด ดาวพฤหัสบดีมีตำแหน่งมาตรฐานที่ให้คุณอย่างยิ่ง ซึ่งบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของดาวในดวงชะตา เกษตร คือการสถิตอยู่ในราศีที่ตนเองเป็นเจ้าของ ได้แก่ ราศีธนู และราศีมีน ตำแหน่งนี้ให้ความมั่นคง ความรู้ และความเป็นปึกแผ่นแก่เจ้าชะตาสูงสุด อุด คือการสถิตอยู่ในราศีกรกฎ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่พฤหัสบดีจะสามารถแสดงความเมตตาและอุดมสมบูรณ์ได้อย่างเต็มที่ นำมาซึ่งความผาสุกและความเจริญรุ่งเรือง ราชาโชค เป็นตำแหน่งที่แสดงถึงการได้รับความนิยมจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ทรงศีล มักทำให้ชีวิตมีความสุขมาก และได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การเข้าใจลักษณะและอิทธิพลเหล่านี้ทำให้เราสามารถตีความดวงชะตา และเตรียมพร้อมรับมือกับกระแสพลังงานแห่งการเติบโต และความเมตตาที่ดาวพฤหัสบดีมอบให้ได้อย่างชาญฉลาด อิทธิพลของดาวพฤหัสในดวงชะตา การวิเคราะห์อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีในดวงชะตา ถือเป็นหัวใจสำคัญของการพยากรณ์ เพราะเป็นตัวกำหนดว่าเจ้าชะตาจะได้รับพรแห่งปัญญา ความเมตตา และโอกาสในชีวิตอย่างไร โดยนักโหราศาสตร์จะพิจารณาสองส่วนหลักๆ คือ ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในราศีใด และสถิตอยู่ในเรือนชะตาใด รวมถึงความสัมพันธ์กับดาวดวงอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียง อิทธิพลของพฤหัสใน สิบสอง ราศี ตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ จะบ่งบอกถึงวิธีการที่เจ้าชะตาใช้ในการแสวงหาความจริง ความรู้และโชคลาภในชีวิต นี่คือตัวอย่างที่โดดเด่น ราศีธนูและราศีมีน เป็นตำแหน่งเกษตร ผู้ครองเรือน พลังงานของดาวพฤหัสบดีจะสมบูรณ์ที่สุดในราศีเหล่านี้ เจ้าชะตาจึงเป็นคนที่มีปัญญาญาณสูง มีปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้ง ชอบการเดินทางไกลเพื่อแสวงหาความรู้ และมีศีลธรรมนำทางชีวิต ราศีกรกฎเป็นตำแหน่งอุดให้คุณสูงสุด ดาวพฤหัสบดีในราศีกรกฎจะแสดงถึงความเมตตา ความอุดมสมบูรณ์ และความผาสุกในชีวิตครอบครัว เจ้าชะตามักเป็นผู้ที่ได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่ และมีความสุขในบ้าน ราศีมังกร เป็นตำแหน่งนิจอ่อนกำลัง ดาวพฤหัสบดีในราศีนี้จะถูกบีบให้แสดงความรู้และความยุติธรรมในรูปแบบที่เป็นระบบระเบียบและจริงจังมากขึ้น ปัญญาจึงมุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จทางโลก การงาน และความทะเยอทะยาน ราศีเมษ ดาวพฤหัสจะให้พลังแห่งการบุกเบิก เจ้าชะตามีความกล้าหาญที่จะเรียนรู้และเป็นผู้นำทางความคิด ราศีตุล ดาวพฤหัสส่งเสริมความยุติธรรม และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การแสวงหาความสำเร็จต้องผ่านการเป็นหุ้นส่วน หรือการให้ความร่วมมือกับผู้อื่น อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีใน สิบสอง เรือนชะตา หากราศีบอกวิธีการ เรือนชะตาจะบอกเรื่องราวหรือขอบเขตของชีวิต ที่ดาวพฤหัสบดีจะนำโชคลาภ การเติบโต และโอกาสไปมอบให้ นี่คือตัวอย่างที่สำคัญที่สุด เรือนที่ให้คุณสูงสุด เรือนที่หนึ่ง ตนุ หรือตัวตน โชคดีที่เกิดมาพร้อมปัญญา เจ้าชะตาเป็นผู้มีรูปร่างสง่างาม น่าเคารพ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีคุณธรรมสูง เป็นที่เชื่อถือของสังคม มักมองโลกในแง่ดี และมีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย เรือนที่ สิบ กัมมะ หรือการงาน ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอาชีพ ดาวพฤหัสบดีในเรือนการงาน หมายถึงความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ การสอน หรือตำแหน่งที่มีเกียรติ เรือนที่สองกดุมภะ หรือการเงิน ความมั่งคั่งและทรัพย์สิน เป็นตำแหน่งที่โดดเด่นด้านการเงิน การได้มาซึ่งทรัพย์สินมักจากความรู้ความสามารถหรือการสอน มักมีกินมีใช้ ไม่ขาดแคลน และมีการบริหารเงินด้วยปัญญา เรือนที่ เก้า สุภะ การเดินทางและศาสนา ปัญญาญาณและโชคจากการเดินทาง เจ้าชะตามีความสนใจในศาสนา ปรัชญา และการศึกษาที่สูงขึ้น มักไม่เดินทางไกลไปต่างประเทศ เพื่อหาความรู้หรือเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิต เรือนที่ท้าทาย เรือนที่ หก อริ อุปสรรค ศัตรู ดาวพฤหัสบดีจะขยายเรื่องราวในเรือนนี้ทำให้เจ้าชะตาอาจมีหนี้สินที่ใหญ่โต หรือปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการขยายตัว เช่น โรคอ้วน ไขมัน อย่างไรก็ตาม พลังงานด้านดีคือ เจ้าชะตาจะมีปัญญาในการแก้ปัญหา และอาจประสบความสำเร็จในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ การบริการ หรือการให้คำปรึกษา เรือนที่ แปด มรณะ ความลับ มรดก ดาวพฤหัสบดีจะให้ความรู้และความเข้าใจที่ลึกซึ้งในเรื่องลี้ลับ การเงินร่วม เช่น มรดก หุ้นส่วน เจ้าชะตาอาจได้รับมรดกขนาดใหญ่ แต่ก็อาจพบกับความท้าทายที่ต้องใช้ปัญญาอย่างมาก ในการจัดการกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ดังนั้น การเข้าใจตำแหน่งและมุมสัมพันธ์ของดาวพฤหัสบดี จึงเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดในชีวิตของแต่ละบุคคล เพราะมันคือเครื่องมือที่บ่งบอกว่า เราจะสามารถสร้างความเจริญอย่างมีคุณธรรมได้อย่างไร
ตลอดสารคดีนี้ เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และลึกซึ้งของดาวพฤหัสบดี ในฐานะประธานศุภเคราะห์ และเทพเจ้าแห่งคุณธรรม มันเป็นดาวที่ไม่เพียงแต่มอบโชคลาภและความมั่งคั่งเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด ในการแสวงหาความรู้ การเติบโตทางจิตวิญญาณ และการใช้ชีวิตอย่างมีหลักการ สรุปแก่นแท้แห่งพลังพฤหัสบดี แก่นแท้ของดาวพฤหัสบดี คือพลังงานแห่งการขยายตัวและปัญญา หากดวงชะตาใดมีดาวพฤหัสบดีที่เข้มแข็งและให้คุณ ก็เปรียบเสมือนการมีประกันชีวิต และที่ปรึกษาส่วนตัวที่คอยคุ้มครองอยู่เสมอ เมื่อเกิดปัญหาหรืออุปสรรค พลังของพฤหัสบดีจะช่วยลดทอนความร้ายแรง และมอบปัญญาในการหาทางออกได้เสมอ อย่างไรก็ตาม โชคลาภที่แท้จริงจากดาวพฤหัสบดีนั้น ไม่ใช่การถูกหวยรวยเบอร์แบบฉับพลัน แต่คือโอกาสแห่งการเติบโตที่จะนำมาซึ่งความมั่นคง และยั่งยืนในระยะยาว มันสอนให้เรารู้ว่า การมีคุณธรรมและความรู้ คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิต การปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม การเป็นผู้ให้และการเคารพครูบาอาจารย์ คือการเปิดประตูรับพลังบวกของดาวพฤหัสบดี ให้ไหลเข้ามาในชีวิตของเราทุกคน วิธีการเสริมมงคลและรับพลังจากดาวพฤหัสบดี เมื่อเราเข้าใจถึงความหมายของดาวพฤหัสบดีแล้ว การเสริมมงคลจึงไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่คือการปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องกับพลังงานอันสูงส่งของดาวดวงนี้ วิธีการเสริมดวงชะตาให้เข้มแข็งด้วยพลังของพฤหัสบดี มีดังนี้ หนึ่ง การบูชาและสวดมนต์ คาถาบูชา สวดคาถาบูชาดาวพฤหัสบดีคือ พระสัมสัมวิสเทพะ จำนวน สิบเก้า จบ โดยควรสวดในวันพฤหัสบดี หรือในเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรสำคัญ พระประจำวัน บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ หรือปางตรัสรู้ สอง การทำบุญและสร้างกุศล บริจาคเกี่ยวกับปัญญา ถวายปัจจัยหรือบริจาคเพื่อสนับสนุน สถานศึกษา โรงเรียน ห้องสมุด หรือซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน กราบครูบาอาจารย์ ทำบุญแก่ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์หรือผู้ใหญ่ที่เคยให้ความรู้แก่เรา เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของคนเหล่านี้ ทำทาน บริจาคทานด้วยความเมตตา และทำบุญที่เกี่ยวกับความยุติธรรม เช่น การบริจาคให้มูลนิธิเกี่ยวกับกฎหมาย หรือผู้พิพากษา สาม การปฏิบัติตัว ใฝ่ฟ้าหาความรู้ ให้ความสำคัญต่อการศึกษา การอ่านหนังสือ และการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มพูนปัญญา ซึ่งเป็นแก่นแท้ของดาว รักษาศีลธรรม พยายามรักษาศีลห้า โดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต และความยุติธรรม ในการทำมาหาได้ เพราะการกระทำที่เป็นธรรม จะดึงดูดโชคลาภที่บริสุทธิ์ของดาวพฤหัสบดีเข้ามาในชีวิตของเรา